คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรเด่นบนสูตรที่สี่นะครับ กดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขนะครับ โดยสูตรนี้มีสถิติเข้ามาทั้งหมด สิบห้า งวดครับ สถิติสถิติเริ่มเข้าตั้งแต่หนึ่งตุลาคมปีหกสี่นะครับ สิบห้างวดนะอ่ะเรามาดูในส่วนของวิธีการคำนวณและเก็บสถิติกันนะครับ หนึ่งตุลาหนึ่งตุลาคมครับ ที่ออกห้าเจ็ด ห้าเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่างออกแปดสามใช่ไหมครับ เรามาดูเราใช้ในส่วนของหลักแสนรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสองบวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ บวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่งครับ ร้อยหน้านะครับร้อยหน้าครั้งที่สองนะครับ ร้อยหลังครั้งที่หนึ่งหน่วยหลังครั้งที่หนึ่งบวกกันนะครับ ก็เป็นห้าบวกด้วยเจ็ด สอง สิบสี่บวกด้วยสี่เข้าไปนะครับ บวกค่าท้าย บวกด้วยหนึ่งครับ บวกด้วยแปดบวกด้วยสามบวกด้วยสามบวกด้วยสามครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ กดที่เลขนะครับ ได้สามสิบสามไหมสามสิบสามบวกเก้าครับสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสองใส่สองสองคูณสามสองคูณสามเป็นหกใส่หกหกบวกสามหกเจ็ดแปดเก้าใส่เก้าครับ ได้สองหกเก้านะครับสองหกเก้านะอ่ะเอามาดูนะครับสิบหกตุลาคมครับสิบหกตุลาคมออกสามแปดสาม สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปดนะครับเลขอะไรเอ่ยสามเจ็ดสองเลขสองครับมาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับสิบหกตุลาคมหกสี่นะครับคำนวณได้ เด่นบนได้เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่นะครับเรามาดูหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกศูนย์สามเจ็ด ศูนย์สามเจ็ดเลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่คำนวณในส่วนของวิเด่นบนได้หกแปดหนึ่ง หกแปดหนึ่งครับเรามาดูนะหกแปดหนึ่ง นะครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยนะครับเลขหกเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับเก็บสถิติร่วมกันนะ สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับคำนวณเด่นบนได้สองหกเก้าครับสองหกเก้า สองหกเก้าเลขสองเข้ามาตำแหน่งของ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้ห้าห้าแปด ห้าห้าแปดนะครับ ห้าห้าแปด สิบหกธันวาคมหกสี่ออกอะไรออกสองสามห้า สองสามห้า นะครับเลขห้าครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกธันวาคมหกสี่คำนวณเด่นบนออกมาได้อะไรแปดสี่เจ็ด แปดสี่เจ็ดนะครับสามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหก นะครับ เลขอะไรเอ่ยศูนย์หกแปดเลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ สามสิบธันวาคมหกสี่นะครับเรามาดูครับ คำนวณเด่นบนออกมาได้อะไรเก้าเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์นะครับเรามาดูสิบเจ็ดมกราคมหกห้าออกอะไร ออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างออกเก้าสอง นะครับเลขเก้าเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดมกราคมหกห้าเรามาดูกันหน่อย แปดบวกด้วยแปด สอง สิบหกบวกด้วยหก บวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสามบวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้า บวกด้วยเก้าได้เท่าไหร่ครับได้ผลรวมเท่าไหร่เอาผลรวมกันนะ ผลรวมได้เท่ากับ สามสิบเก้าไหมลองคำนวณดู สามสิบเก้าบวกเก้า อันนี้ปิดไว้ก่อนเนาะอ่ะ สามสิบเก้าบวกเก้า สามสิบเก้าบวกเก้าเป็นสี่สิบแปดป่ะใส่แปดอ่ะเห็นไหมแปด แปดคูณสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ใส่สี่ สี่บวกสามคงที่อ่ะสี่ ห้า หกเป็นเจ็ดได้แปดสี่เจ็ดเห็นไหมครับ สิบอ่าหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกห้าครับออกเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์ นะครับ สามศูนย์แปดเลขแปดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ คำนวณในส่วนของเด่นบนออกมาได้เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้า สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับออกศูนย์เก้าแปด ห้าเก้าเจ็ด สองตัวล่างห้าเจ็ดนะครับเจ็ดหนึ่งสี่เลขเจ็ดเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าล่ะคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขอะไรเลขศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สาม นะครับ หนึ่งมีนาคมหกห้า ออกศูนย์หกหนึ่ง เก้าศูนย์ห้า สองตัวล่างศูนย์เจ็ด เลขศูนย์เข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหกห้าล่ะเรามาดูซิ คำนวณเด่นบนออกมาได้อะไรเลขเจ็ดหนึ่งสี่ใช่ไหมเจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งสี่ สิบหกมีนาคมหกห้าละออกเจ็ดสามเจ็ดแปดหกเจ็ดสองเก้าศูนย์สาม เลขเจ็ดครับเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมีนาคมหกห้าคำนวณเด่นบนออกมาได้อะไร หนึ่งสามหก หนึ่งสามหกหนึ่งสามหกหนึ่งเมษายนหกห้าออกเก้าเจ็ดศูนย์หกหนึ่งแปดสองตัวหนึ่งศูนย์ นะครับหนึ่งศูนย์ หนึ่งแปดหกหนึ่งแปดเลขหนึ่งเข้ามาหลักสิบ เลขหกนั้นเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งเมษายนหกห้าล่ะเรามาดูกันหน่อยนะครับ เก้าบวกด้วยเจ็ดสองสิบสี่บวกด้วยสี่บวกด้วยหก บวกด้วยสามบวกด้วยสามบวกด้วยห้า บวกด้วยแปดได้อะไรครับได้เท่ากับ สามสิบแปดไหม ลองดูคำนวณดูนะครับ สามแปดบวกเก้า สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่สิบเจ็ดใส่เจ็ดเห็นไหมครับ เจ็ดคูณสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่เป็นสี่ได้เจ็ดหนึ่งสี่นะครับ สิบหกเมษายนหกห้าครับออกสามเก้า สามเก้าห้า เก้าหนึ่งเก้า สองตัวละห้าแปดนะครับ เลขหนึ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกเมษายนหกห้าล่ะ สิบหกเมษายนหกห้า สามบวกด้วยเก้า สอง สิบแปดบวกด้วยแปดเข้าไป บวกด้วยเก้าครับ บวกด้วยห้าครับ บวกด้วยสอง บวกด้วยสี่ บวกด้วยสามครับ บวกลบกันได้เท่าไหร่ครับอ่ะลองคำนวณดูได้เท่าไหร่ เอาผลรวมก่อนนะจะได้เช็คไปพร้อมกันว่าถูกต้องหรือเปล่า ได้ สามสิบสี่ไหมคุณลองดูสามสิบสี่ สามสี่บวกเก้า สามสี่บวกเก้าเป็น สี่สิบสามป่ะครับใส่สาม สามคูณสามเป็นเก้า เก้าบวกสองคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองใส่สองได้สามเก้าสอง
เอ้ยเติมเซเว่น
ครับสามเก้าสองนะครับสองพฤษภาคมครับออกหกห้าแปดหกสี่สอง สองตัวศูนย์เก้า นะครับเลขอะไรเอ่ยเลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง สองพฤษภาคมหกห้าครับหกห้าแปด หกห้าแปด หกสี่สอง สองตัวศูนย์เก้า นะครับศูนย์เก้าใช่ไหมเรามาดูนะครับ เลขหกสี่สองเลขสองเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับสองพฤษภาคมหกห้า สองพฤษภาคมหกห้านะครับ หกบวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยหก บวกด้วยเจ็ด บวกด้วยห้า บวกด้วยศูนย์บวกด้วย หนึ่ง บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้เท่ากับ ได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้าได้ผมไหม อ่ะลองลองดูด้วยนะครับดูไปด้วยกัน เผื่อผมคำนวณพลาดนะยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเก้าครับยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามสิบสี่ใส่สี่นะครับ สี่คูณสาม สี่ สาม สิบสองใส่สอง สอง บวกสามเป็นห้า สองบวกสามเป็นห้าเป็นสี่ สี่ สอง ห้า นะครับ สิบหกพฤษภาคมครับ ออกหนึ่งห้าห้า ศูนย์หนึ่งสอง สองตัวล่างศูนย์หก นะครับเราดูเลขเลยเข้ามาสี่ สอง ห้าใช่ปะเลขสองเข้ามาตำแหน่งของ นะเลขสองเข้ามา หลักหน่วยร้อยที่หนึ่ง นะครับสิบหกพฤษภาคมครับเรามาดู หนึ่งบวกด้วยห้า สอง สิบบวกด้วยศูนย์ บวกด้วยศูนย์ บวกด้วยสี่ บวกด้วยห้า บวกด้วย ศูนย์ นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ เอาทีละตัวเอาผลรวมก่อนนะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับได้สิบไหม ลองดู สิบ สิบบวกเก้าคงที่เป็นสิบเก้า สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าใส่เก้าข้างหลังนะเก้าคูณสาม เก้า สามเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับยี่สิบเจ็ดไหมอ่าใส่เจ็ด เออข้างหลังมาวางเจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์นะครับได้เรียบร้อย อันนี้เป็นสูตรของเด่นบนสูตรที่สี่นะครับกดติดตามเลยจะเห็นทุกสูตรเลยนะครับสถิติสิบห้างวดติดครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ